ห่วย รถอันน่ะ อันนี้จักคันครับ รถแก่หินเนี่ย บ่ ปรับหนทางอันเข้านานะครับ โอ้โห คันนี้เทอีกบ่ ปรับถนนทางไปนาโคกนะครับ โอ้ เขาเจ้าหลีกรถไปขนขี้ดินนะครับ อันนี้ สิเทบ่หรือสิเฮ็ดหยังบ่เท เนาะ คอยมาเหยียบแล้วก็ไป คอยมาเหยียบซื่อนี่ จอดไว้นี่เราไปทางเบื้องทางบุญทางบุญจกบ่ครับ ป้าแป้งไปทางบุญจอดไว้นี่นะ บ่เหี้ยหรอวะเนาะ
บ่เฮียแล้วมาทางน้ำมืออยู่หามันยางนะ ขี่มอไซค์ไป
หรือย่างไปทางนี้เหร
อย่าไปทางนี้นะ
อย่างไปทางนี้ดีกว่าปะ ว่าจักโตเนี่ย
ไปทางนั้นก็ไกล โอ้
มารัวเบิดเนี่ย
มาคิดเริ่มอยู่
ยบ่แล้วเพื่อนก็มาติดสาวเลยมาตัวเดียวนี่หรอกตัว
บ่ บ่
เพื่อนก็มาติดสาวเลยนี่
มีผักมีนางปลูก
พาไปเบิ่งพักอ่ะนะเอาถือ
บ่
เดี๋ยวลงซอง หาเงินบ่มีเงินใส่นี่
ป้า พักกับข้าวพักแล้ว
มีลายห้องผัก
ลงไปโลดลงไปกลางนานั่นแหละ
พุ่น
โอ้ย่างตรงลงไปเลย
เพราะมีพัก
พุ่นทางใต้พุ่น
ย่างตามทางลงไปเลย
ไปเกียร์เนี่ย
บ่อันเกียร์หน้าเอาท่อลงอัน หน้าปากท่อไปเกียร์หน้าปากท่อออก
ทางใต้
ไปแล้วสิไปเฮ็ดซอยแล้วที่คำบ่ไป
ไปใส่
ป๊อบ ฮะคือบ่เห็นนะ
ว่ากันนอนคุยโทรศัพท์
ป๊อบก็เปิ้นบ่
เอาคุยกับผู้บ่าวเลย
ป๊อบ นี่เหมือนเสียง
เอาคุยโทรศัพท์ มีไก่พันธุ์พร้อม
เสียงนะ
ดิไปเบิ่ง
ฮะ
ลงไปหมดเลยนะ
สิลงไปเบิ่งพักดิเดี๋ยวนี้
จะไปทาง
เออลงไปโตลงไปเรื่อยๆอยู่ใต้มือ
งามอยู่แล้วพัก
เก็บเอามากินไปบังพักหรือบังไฟจกค่ะ ไปเก็บมากินเดี๋ยวนี้ ไปทางหันก็มีผัก
อันนี้เป็นนาของอานะครับ เราสิอยู่หน้าตลอดนะครับพามาเบิ่ง ทั้งภาคสิเป็นหน้าผมนะครับ ในทั้งผู้ ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง จกเห็ดให้หน้านะครับ จ้างรถแมคโครมาจกเพื่อสิเฮ็ดให้มันเป็นไร่นานะครับมันยังเป็นป่าอยู่ เอารถแมคโครมาทาง ป่าออกนะครับเฮ็ดเป็นไร่นาครับ ของอานะอันนี้แปลนแล้วเนาะอันนี้เนาะ ปลา กองทองนี่ครับอันนี้เขาวะ ขี่ควาย ปลาเราคือปลูกไว้ไกลนะ
เออควายแล้วความลายวะ
อันไหน
มีแต่เงินมีแต่ทองของเรา
ควายหนาคือมึงนะบ่
เออบักควายเนาะบักเลวนี่บักเหี้ยนี่ กูว่าดีแล้วมัน ว่า บ่เข้าหู
เขาหูดังบ่
นี่กูด่ามึงอีกอาจบักเลวนี่
ปลาสวนผักเรา โอ้เกือบเหยียบขี่ควายว่าแม่งเนี่ย
เฮ้ยมึงก็เป็นควายคือกันเด้ เอาไปกินเลย เออคักขนาดเลย
ปลาเราต่อท่อลงมาทางใต้เนี่ย
กำลังปลูกผักตั้งหลายผักสลัด
ปลาสวนผัก อานะครับ
เออเฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดน้อย คืองาม
กินบ่ได้เห็นอันนี้
เออเอาไปขายเลยนี่
เราปลูกไปขายแล้ววะ
ก็ไปขายแล้วเนาะเพื่อจะไปกินนี่
นี่ครับ ผักหอม ควายเราก็เลี้ยงนะครับเราเอาขี่ควายนะครับมาใส่ ผักอย่างอันนี้ผัก
ผักซี
ชีไทยเหรอวะ
ชีลาว
ชีลาวเนาะชีไทยเป็นแบบนึงนะครับผมกับบ่ สันทัดเรื่องผักด้วยครับผมกินอย่างเดียวนะครับ
นี่อันนี้ผักหอมอันนี้ผักซี ผักชีลาว นี่สลัดมักอื้อมีมัด
ปลาผัก อันนี้ชีไทยเหรอวะ
ผักชีลาวมัดเลย บ่มีของไทย
ปลาผักกาดอันนี้คือ
สลัด
ปลาผักสลัดลาวครับเบิ่งครับ เจอปุ๋ยขี้งัวขี้ควายรุ่นนี้
มีแต่ขี้ควาย
งัวกับควายแล้วก็อยู่ข้างใต้นะครับ บัดมันขี่แล้วเอามาใส่ในผักนี่นะครับ
คุณผักบุ้งคุณนะผักบุ้ง
อันนี้ผักกาดอันนี้มันใหญ่แห้งแล้วนี่เหรอวะ แม่นอยู่แล้ว
แก่แล้วนี่
แก่แล้วครับ กลายเป็นนั่น ดอกไม้เลยนะ
เขาจะเฮ็ดแนวมัน
กลายเป็นดอกไม้เลย ป้าผักสลัดเราเนี่ย ขอซื้อกับเราปะ
อยู่หันก็มี
เบิ่งครับ เราเห็ดอย่างขากเลยต่อท่อลงมานะครับ
เออเบิ่งควาย
มันบ่มีสายยางเนาะนี่ตักฮด ใส่บัวตัก อันนี้มักอื้อเหรอวะเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยมักอื้อผสมกับสลัดนะครับ โอ้บรรยากาศดีเลยครับมื้อนี้ สุดยอดเลย
คนฟังวงเขา
หมักอื้อไปเลยครับอันนี้ ควายเราอยู่ข้างใต้นะครับหนึ่งสองสามสี่
ห้าโต หกโต
เราอยู่หน้าตลอดเนาะ
ก็ผักบงเรา
หมากอื้อคือบ่เห็นหมากมัน
กำลังเป็น
ยังบ่แม่นยามมันเป็นหมากนะครับ
เอ๊ะหมากมันกำลังเป็นเลยน้อยๆ ดอก
ไปถ่ายดูไกล
คล้ายๆนะ
ฮันเดมอนะขึ้นมาแล้ว
เที่ยวโต
มาอีดู ทักทายดูเร็วเร็วเร็ว
มีซื้อด้วยเหรอ
เราตั้งชื่อแล้วบ่ ทักทายดูตัวชื่อยัง ฮะ บ่เคยเห็นหรอวะ เต็งบ่เคยเห็นตัวคือกันนะ อ๋อมากินน้ำ เพื่อนมากินน้ำมาน้ำอยู่นี่นะเอากินเลยบ่ต้องย่านนะ
ญาติออกไปนะ
เพื่อนกินน้ำนะครับ โอ้หม่องนี้เป็นหม่องกินน้ำอะนะ หน้าโคกนะครับอันนี้ อยู่ในหลืบเลยครับทางเข้ามานี่ รถเก๋งเข้ามาบ่ได้นะครับเข้ามาได้แต่รถกระบะนะครับทางแคบ หมอนี่ย่างมากินน้ำแต่ทางใต้นะครับ จักซื้อว่าหยังครับผมก็บ่จักนะครับ ผู้ขับย่างมาแต่ทางใต้อยู่เขาเจ้าจุ่มกันอยู่ครับ
จะขอซื้อใบบักอื้อลาวนี่ เขาจะขอซื้อใบบักอื้อลาวในชาวบาท
ป้าหมอยาน <laughs> มาเลยมาใกล้ๆกันในย่านยังเลยนี่ เร็ว มาหาเต็งดู ตุ้มต้องย่านเต็งบ่เป็นคนใจร้ายแบบนั้นนะ มาพี่อย่าเฮ็ดหน้าไปแล้วไหม ไปแล้วครับย่านนะ
คูณ
หนึ่งสองสามสี่
หกโต
แปลนเบิดของเราพื้นที่เหรอ
เราก็ยังอยู่แบบนี้แหละเฮา
แปลนเบิดเลยเห็นบ่ ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่หกเบิด บ่มีคนเฮ็ด แต่ที่ของเราหน่อยอะเนาะ น่าสิแบ่งให้เราอีกนะพ่อใหญ่นะ ไปไปพ่อสิให้หัวนะ เพิ่นให้มาเฮ็ดเวียกซอยมาถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถอันน่ะแมคโครขุดต่อครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มันครบ10 นาทีแล้วครับอันนี้